วันนี้ผมก็จะมาทำการแก้ปัญหาหญ้าขึ้นรกนะครับบริเวณร่องน้ำแบบนี้เวลาที่เราถอนหญ้าออกไปเนี่ยแล้วหญ้าก็กลับมาขึ้นใหม่อีกนะครับผมก็เลยจะทำการใช้ยางมะตอยสำเร็จนะครับมาทำการเทปิดหน้าดินตรงจุดที่หญ้าขึ้นนะครับโดยที่ผมจะทำการเคลียร์พื้นที่ถอนหญ้าแล้วก็นำเศษขยะบริเวณร่องน้ำนี้ออกให้หมดนะครับแล้วก็จะทำการเกลี่ยพื้นที่นะครับบริเวณที่เราจะทำการเทยางมะตอยเนี่ยให้เรียบพอหน้าดินเรียบแล้วเนี่ยเราก็จะทำการใช้ยางมะตอยสำเร็จนะครับเทลงไปในร่องน้ำได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการฮีทตัวยางมะตอยเนี่ยให้ร้อนนะครับสามารถเทได้เลยก็คือใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับก็ทำการเทยางมะตอยนะให้เต็มร่องน้ำหรือบริเวณที่เราไม่ต้องการให้หญ้าขึ้นนะครับแล้วก็โปะๆไปนะครับแล้วก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วนะครับพอเราเกลี่ยจนทั่วในจุดที่เราต้องการแล้วหลังจากนั้นก็ใช้จอบนะครับหรือว่ามีอะไรที่พอจะมาทุบให้หน้ายางมะตอยให้เรียบเสมอกันก็สามารถใช้งานได้นะโดยที่ผมจะไม่ทุบจนแน่นเกินไปนะโดยบริเวณเนี้ยก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับเพราะผมต้องการที่จะให้เวลาที่ฝนตกเนี่ยครับให้น้ำก็ซึมลงไปในตัวยางมะตอยด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็หมดปัญหากวนใจนะหญ้าขึ้นรกด้วยการปิดหน้าดินจากยางมะตอยสำเร็จรูปนะครับที่สามารถทำเองได้ง่ายโดยไม่ต้องง้อช่างเลยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัสดุก่อสร้างใกล้บ้านได้เลยนะครับ